มีแต่คนสวยๆงามๆนะครับมาล้ำมือนี้นะครับมาล้ำอาบุญในพระธาตุเจดีย์นะครับ เป็นบรรยากาศสวยงามหน้าพระธาตุเจดีย์นะครับเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ พระธาตุเจดีย์ด้วยนะครับท่านใดที่มีความประสงค์จะร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ก็เชิญเลยนะครับ ที่ด้านหน้าศาลาการประเรียนหลังเก่าครับท่านก็มีท่านนายแพทย์สุภาพสำราญวงศ์นะครับท่านดาบตำรวจกฤษดาสวัสดิลักษณ์ยุทธนาสวัสดิลักษณ์นะครับท่านป่าไม้สุทัศน์จันดาเขียวพร้อมด้วยคณะกรรมการพระธาตุอีกหลายๆท่านนะครับรอรับทานน้ำใจจากพี่น้องอยู่นะครับ หลังจากใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งตักบาตรเทโวโลหนะ เสร็จแล้วนะครับพี่น้องก็อยู่บริเวณนี้นะครับดูการลำให้จบซะก่อน ถึงจะได้เข้าไปถวายปัจจัยธรรมในศาลาการประเรียนหลังเก่า ตามลำดับต่อไปพร้อมทั้งถวายภัตตาหารเช้านะครับให้กับ คณะสงฆ์ตามลำดับต่อไปนะครับ เออเมื่อนี้ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ขอบคุณทางฝ่ายสื่อนะครับฝ่ายเทคนิคจาก โรงเรียนบ้านเป้าวิทยานะครับรับบุญจากธนายุทธ นะครับ สวัสดีรักษ์นะครับมีเขาเรียกอีกอย่างนะน้ำ ยังก็พิมเสน น้ำพิมเสนนะครับจากอา ครับผม จากคณะญาติโยมนะครับจากประเภทเพื่อนบ้านนะครับกัมพูชาส่งมาให้นะครับ อ่าเราเคยมาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลกับพระธาตุเจดีย์เฮานี่แหละครับเราก็เลย มีน้ำจิตน้ำใจเป็นห่วงพี่ห่วงน้องเฮานะครับก็เลยเอา ของฝากของต้อนพี่น้องชาวบ้านเป้า นะครับมาให้พี่น้องเฮา ได้รับนะครับขอบคุณหลายๆนะครับเป็นน้ำพิมเสนนะครับแก้ไขบัดแก้แมลงสัตว์กัดต่อยอ่ะอนุโมทนาบุญครับท่านพญาวุฒิ นะครับวุฒินะครับจากประเทศกัมพูชานะครับขอบคุณฝ่ายเทคนิคครับจากโรงเรียนบ้านเป้าวิทยาจะได้ภาพสวยๆนะครับพี่น้องค่อยรับภาพจาก ฝ่ายเทคนิคโรงเรียนบ้านเป้ายานะครับในเพจของวัดธาตุบ้านเป้าต่อไปนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านคุณครู เต้ยของเราพร้อมทีมงานนะครับ มือแรงคือกันนะครับมือแรงนี่กับขึ้นสุดท้ายนะครับเวียนเทียนจุดกระทูบอยู่นี่นะครับหน้าพระธาตุเท่านี้แหละนะครับก็ มีเครื่องเล่นของเด็กๆมีสินค้าราคาถูกนะครับมีหนังกลางแปลงนะครับเมื่อคืนนี้ก็มี ย้อนยุคมาเพิ่มมาเติมมาแต่งนะครับซึ่งลูกหลานชาวบ้านเป้าเฮาก็ซอยกัน ได้เงินค่าเหมาลำวงเขาวัดตั้ง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับขอ อนุโมทนาบุญกับลูกกับหลานกับพี่น้องเฮาที่เหมาลำวงเมื่อคืนนี้นะครับขอบคุณหลายๆนะครับอ่า เดี๋ยวกล่าวคำถวายอะไรแล้วจะไปกล่าวที่ศาลาการประเรียนหลังเก่าหลังจากจบ การลำของลูกของหลานชาวบ้านเป้าสักคนนะครับเบิ่งให้กำลังใจกันนะครับมันก็ที่เป็นภาพที่สวยงามออกไปนะครับ ครับอย่างอาชีพอ้อม ครับอ่า ครับผมเดี๋ยวให้เรียบร้อยก่อนให้ให้ใส่บาตรข้างบนนี้จบซะก่อนพี่น้องเราก็ลุกขึ้นไปนั่งอยู่ด้านหน้านะครับเอาเก้าอี้ไปด้วยเลยนะครับด้านหน้านู้นดูชมดูการลำต่อไปนะครับอาเตรียมเพลงเตรียมยังไว้เด้อน้องน้องอย่างก็น้องเฟิร์สเด้